กราบสวัสดีทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้ math helper app ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตแนะนำตัว กระผมชื่อนายกาญจนศักดิ์กาญจนสมบัติ ปัจจุบันเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนวัดสิงห์สอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .4 ถึง 6 ครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงความเป็นมาและสภาพปัญหา ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้การศึกษาของประเทศไทย เกิดการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ก้าวทันต่อความต้องการในการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย การเรียนการสอนออนไลน์ จึงได้เข้ามามีบทบาทต่อการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับกระแสโลกาภิวัตน์และการศึกษาแบบไร้พรมแดน รวมทั้งการขยายโอกาสให้ผู้เรียนเลือกเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เนื่องจากการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนจำเป็นต้องมีทักษะทางด้านการสื่อสาร การใช้คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ การรู้เท่าทันสื่อ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมทั้งในสถานการณ์ปัจจุบัน มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยองค์การอนามัยโลกได้ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉิน ทำให้สถาบันการศึกษาไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ โรงเรียนวัดสิงห์ของเราได้พบปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาที่นักเรียนไม่สามารถศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองเพียงอย่างเดียว เพราะวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยาก จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ครูผู้สอนต้องฝึกทักษะนักเรียน โดยการอธิบายและฝึกนักเรียนทำแบบฝึกหัด โดยผมได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ซึ่งปัญหาที่พบมีหลายระดับชั้นและหลายเรื่องด้วยกัน จากการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ โดยการทดสอบวัดความรู้ด้วยข้อสอบในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ผลปรากฏว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เฉลี่ยทั้งห้องไม่เป็นไปตามเกณฑ์ค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยจากการสัมภาษณ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปัญหาการเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนใหญ่พบว่านักเรียนมีปัญหาในการบวกเลขที่มีการทด ลบเลขที่มีการกระจายไม่ได้หรือไม่คล่อง รวมถึงการคูณและการหารจำนวนนับที่ยังทำได้ไม่คล่อง และมีนักเรียนบางส่วนทำไม่ได้เลย จึงส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ มีผลเฉลี่ยรวมไม่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผู้จัดทำจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาที่พบ ซึ่งก็คือการบวกลบคูณหารเลขได้ไม่คล่อง จึงได้เล็งเห็นว่าปัญหานี้ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพราะในวิชาคณิตศาสตร์ส่วนมากจำเป็นอย่างยิ่ง ที่นักเรียนต้องมีฐานความรู้ในเรื่องการบวกลบคูณหารเลขให้ได้ ถ้าปล่อยปัญหานี้ไว้ นักเรียนจะไม่สามารถเรียนรู้ต่อยอดในเรื่องอื่นๆได้ ในระดับชั้นที่สูงขึ้นไป ซึ่งจะส่งให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ มีแนวโน้มต่ำลงอย่างแน่นอน จึงได้จัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้ math helper app มาแก้ไขปัญหาการบวกลบคูณหารเลขไม่คล่อง นอกจากนี้ยังใช้แอปพลิเคชันนี้ในการพัฒนาทักษะการบวกลบคูณหารเลขของนักเรียนให้คล่อง และคิดเลขได้เร็วกว่าเดิม และสามารถนำทักษะนี้ไปต่อยอดในการเรียนเรื่องอื่น ๆ ในวิชาคณิตศาสตร์ได้เป็นอย่างดี โดยวัตถุประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรมมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรก เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้ math helper app ข้อ 2 เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน เรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับ โดยใช้ math helper app และข้อ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนรู้เรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับ โดยใช้ math helper app ขอบเขตการดำเนินงาน ขอบเขตด้านเนื้อหา โดยผมได้จัดทำ2เรื่องด้วยกันได้แก่ เรื่องการบวกลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และเรื่องการคูณการหาร ขอบเขตด้านประชากร โดยใช้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 20 คน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ อย่างแรก ครูได้นวัตกรรมต้นแบบในการนำไปปรับใช้พัฒนาการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องอื่นๆ รวมถึงกลุ่มสาระอื่นๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ อย่างที่ 2 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ในเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับสูงขึ้น เพื่อให้การดำเนินการพัฒนานวัตกรรม เกิดประสิทธิภาพและสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ ผู้จัดทำได้ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี ตลอดจนงานวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้เป็นความรู้พื้นฐาน และแนวทางในการพัฒนานวัตกรรม โดยมีหัวข้อดังต่อไปนี้ครับ Math Helper App ถูกสร้างโดยใช้กระบวนการ ADDIE Model ซึ่งประกอบด้วย 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 Analysis คือขั้นของการวิเคราะห์ โดยการศึกษาปัญหาการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ และนำเสนอแนวทางแก้ปัญหาร่วมกับเพื่อนครูที่สอนคณิตศาสตร์ในระดับชั้นเดียวกัน ด้วยกระบวนการ PLC โดยปัญหาที่พบคือนักเรียนบวกลบคูณหารเลขไม่คล่อง จึงนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหา โดยใช้การพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ math helper app โดยมุ่งเน้นที่จะให้นักเรียนมีทักษะในการบวกลบคูณหารเลขได้คล่องขึ้น และมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น โดยเริ่มต้นจากการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานตัวชี้วัด และออกแบบเป็นแผนการเรียนรู้ โดยมีทั้งหมด 4 แผนการเรียนรู้ด้วยกัน ได้แก่แผนการบวก การลบ การคูณ และการหาร อีกทั้งยังมีการเก็บคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยครับ
ขั้นต่อมานะครับขั้นที่2นะครับดีไซน์คือขั้นการออกแบบนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับได้ศึกษาวิธีการสร้างเว็บไซต์ออนไลน์ด้วย Google Sites นะครับจากใน YouTube นะครับ ก็จะมีหลายช่องเลยนะครับที่ให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับ วิธีการสร้างนะครับ พอได้เรียนรู้แล้วนะครับ ก็ได้ไปสร้างนะครับเป็นเว็บไซต์ออนไลน์นะครับคณิตศาสตร์ออนไลน์ของ KRUPAO นะครับ โดยเราก็จะวางว่าเราจะออกแบบว่าให้แต่ละจุดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะมีอะไรบ้างในเว็บไซต์ของเรานะครับ โดยผมได้เพิ่มมีสถิติผู้เข้าชม มีแบบประเมินความพึงพอใจไว้สำหรับผู้ที่เข้ามาชมเว็บไซต์เราได้ประเมินว่าเราควรปรับปรุงตรงไหนไหมนะครับ โดย ชั้นที่เลือกทำนะครับก็คือคณิตศาสตร์ชั้นป .4 นะครับก็จะมี 2 บทที่นำมาพัฒนานวัตกรรมอันนี้นะครับก็คือเรื่องการบวกลบแล้วก็เรื่องการคูณหาร โดยมีอะไรบ้างนะครับ โดยแต่ละบทก็จะมีตัวชี้วัดนะครับ ว่าผู้เรียนเรียนรู้บทนี้แล้วต้องได้ทักษะอะไรไปบ้างนะครับ มีใบความรู้นะครับ โดยประกอบด้วยนะครับใบความรู้จากอันนี้นะครับ บทเรียนจาก Canva เราก็สามารถลงไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ให้เด็กสามารถทบทวนเนื้อหาได้เลยนี่นะครับ ทบทวนเนื้อหาได้เลย หรือมีเทคนิคต่างๆ เช่นเทคนิคการบวกเลขเร็ว เราก็ลงไว้ให้เด็กได้เลย มีเกมไว้ฝึกทักษะสมองนะครับ เด็กได้สนุกด้วย แล้วก็ได้ฝึกทักษะการบวกลบคูณหารให้คิดเลขได้เร็วขึ้นด้วย มีแบบฝึกทักษะต่างๆนะครับ มีแบบฝึกเสริมทักษะนะครับสำหรับที่บ้านไหนมีอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีพร้อมนะครับ ก็สามารถ โหลดแบบฝึกทักษะไปปริ้นให้นักเรียนได้ฝึกทำที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอต่างๆนะครับที่ลงไว้เชื่อมต่อกับ YouTube ไว้นะครับ แล้วมีแบบทดสอบนะครับก่อนเรียนและหลังเรียน แล้วก็แบบทดสอบที่สร้างจาก Live Worksheet นะครับ ก็จะเป็นใบงานจับคู่ใบงานเติมคำต่างๆครับ เด็กๆก็สามารถเข้าไปฝึกทำได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ขั้นที่ 3 นะครับ คือ development นะครับ คือขั้นของการพัฒนานะครับ โดยเราจะนำเว็บไซต์ออนไลน์นะครับที่เราได้ออกแบบไปแล้วนะครับ พัฒนาต่อยอดเป็นแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อที่นักเรียนของเรานะครับ จะได้เข้าถึงสะดวกและรวดเร็วขึ้นนะครับ โดยวิธีการทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับ โดยการที่เราจะนำลิงก์ของเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ไปสร้างในโปรแกรมนะครับ Thunkable นะครับ โดยเราจะนำนะครับลิงก์ของเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ มาวางในนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถออกแบบโลโก้ แล้วก็สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็สามารถติดตั้งเด็กๆ ก็จะเข้าถึงได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ และสามารถติดตั้งอยู่กับมือถือของตนเองได้เลยครับ
ขั้นที่ 4 Implementation คือขั้นการนำไปใช้ โดยการนำนวัตกรรม math helper app ที่ได้รับการพัฒนามาจากขั้นที่ 3 โดยนำมาใช้กับนักเรียนชั้นป .4 จำนวน 20 คน เพื่อนำแอปพลิเคชันนี้มาพัฒนาทักษะในการบวกลบคูณหารเลขให้คล่อง โดยผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยครับ ขั้นที่ 5 Evaluation คือขั้นการประเมินผล โดยการที่ให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบใน Google Form และทำแบบประเมินความพึงพอใจ เพื่อวัดว่าในการเรียนรู้โดยการใช้ math helper app บรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้หรือไม่ ต่อไปนี้มาฟังความรู้สึกของนักเรียนหลังเรียนรู้โดยใช้ math helper app กันครับ
หนูชอบ math helper app มากค่ะ เพราะสะดวกต่อการเรียนรู้ หนูไม่เข้าใจเรื่องไหนก็สามารถกดเข้าดูได้เลย หนูศึกษาด้วยตนเองได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
หนูชอบแอปนี้มากค่ะ เพราะศึกษาหาความรู้ได้ตลอดเวลา สามารถทำข้อสอบวัดความรู้และรู้คะแนนได้ทันทีค่ะ
หนูชอบแอปนี้ เพราะในแอปนี้มีทั้งคลิปสอนตรงส่วนที่หนูไม่เข้าใจ แถมมีเกมสนุกๆ ให้หนูได้ฝึกการบวกลบ คูณหาร